ปัญหาของกะเพราเอง เมื่อกะเพราออกดอกแล้วเนี่ยใบจะเล็กลง แล้วก็จำนวนของใบหรือปริมาณของใบก็จะน้อยลง ยอดค่อนข้างที่จะเล็ก ซึ่งมันจะทำให้อายุของกะเพราเนี่ยสั้นลงทำให้เราไม่สามารถที่จะเก็บกินได้นาน ดังนั้นแล้วในวันนี้นะครับเราก็เลยจะมาแนะนำเทคนิค หรือสูตรที่จะช่วยในการกระตุ้นกะเพราให้ใบดกยอดใหญ่สามารถที่จะเก็บกินได้ทั้งปี ซึ่งในการทำนะครับเราจะตัดยอดส่วนที่มีดอกออกให้หมด แล้วก็ทำการตัดแต่งทรงพุ่มให้สวยงามพร้อมกันไปเลย ต่อไปเราก็จะมาเตรียมส่วนที่เป็นอาหารสำหรับการกระตุ้น จะใช้เป็นนมรสจืดยี่ห้ออะไรก็ได้ ซึ่งปริมาณที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับจะใช้นมรสจืด 1 ช้อนต่อน้ำเปล่า 1 ลิตร สาเหตุที่เราใช้เป็นนมรสจืด เพราะว่านมเนี่ยจะมีธาตุอาหารที่ครบทุกอย่างนะครับซึ่งพืชสามารถที่จะนำไปใช้ได้เร็ว จึงเหมาะสมสำหรับการนำไปใช้กระตุ้นกะเพราให้สามารถแตกใบได้ดี แล้วก็ยอดใหญ่ด้วย ต่อไปเราก็จะนำไปราดรดบริเวณโคนต้นนะครับหรือบริเวณในกระถางพยายามราดรดให้โดนทุกส่วนของดินที่อยู่ในกระถางนะครับเราไม่จำเป็นต้องให้ปุ๋ยเพิ่ม เพียงแค่เราทำต่อเนื่องกันสัปดาห์ละ 2 ครั้งต่อเนื่องกัน 2 สัปดาห์สำหรับประโยชน์นะครับสิ่งแรกเลยก็คือจะทำให้เรามีกะเพราที่มีใบดกยอดใหญ่ สามารถที่จะเก็บกินได้ตลอดปี นอกจากนั้นแล้วยังช่วยในเรื่องของการยืดอายุของต้นกะเพราให้มีอายุยืนยาวมากขึ้น คือเราจะตัดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้สูตรนี้บำรุงไปเรื่อยๆ ตัวนี้สามารถที่จะอยู่ได้เป็นปี เพราะว่ามีธาตุอาหารที่มีความจำเป็น แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เร็ว ใช้ในการกระตุ้นใบให้มีความดก มีลักษณะที่เป็นยอดใหญ่ยอดอวบมากขึ้นสำหรับสูตรบำรุงกะเพราสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรการกระตุ้นกะเพราให้ใบดกยอดใหญ่สามารถที่จะเก็บกินได้ทั้งปีนะครับ ปัญหาของกะเพราเอง เมื่อกะเพราออกดอกแล้วเนี่ยใบจะเล็กลง แล้วก็จำนวนของใบหรือปริมาณของใบก็จะน้อยลง ยอดค่อนข้างที่จะเล็ก ซึ่งมันจะทำให้อายุของกะเพราเนี่ยสั้นลงทำให้เราไม่สามารถที่จะเก็บกินได้นาน ดังนั้นแล้วในวันนี้นะครับเราก็เลยจะมาแนะนำเทคนิค หรือสูตรที่จะช่วยในการกระตุ้นกะเพราให้ใบดกยอดใหญ่สามารถที่จะเก็บกินได้ทั้งปี สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเลยนะครับ สิ่งแรกก็คือนมรสจืดเราจะใช้ 1 ช้อนกรรไกรเอาไว้ตัดแต่งส่วนที่เป็นดอกออกนะครับ แล้วก็มีน้ำเปล่า 1 ลิตรนะครับ ซึ่งในการทำนะครับเราจะตัดยอดส่วนที่มีดอกออกให้หมด แล้วก็ทำการตัดแต่งทรงพุ่มให้สวยงามพร้อมกันไปเลยนี่นะครับยอดส่วนที่เป็นดอกนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นกะเพราป่า ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นกะเพราแดงนะครับ เพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเกิดเขามีดอกแล้วเนี่ยอาหารจะมาเลี้ยงส่วนที่เป็นดอกมากกว่า เราจะใช้กรรไกรตัดกิ่งหรือกรรไกรธรรมดาก็ได้ ตัดส่วนที่เป็นยอดเลยนะครับ เราจะตัดให้ห่างจากช่อดอกลงมาประมาณ 2 ข้อตา หรือถ้าเกิดทรงพุ่มไม่สวยงาม เราสามารถที่จะตัดยาวกว่านี้ก็ได้ หลังจากที่เราตัดยอดเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมส่วนที่เป็นอาหารสำหรับการกระตุ้น ก็คือเราจะใช้เป็นนมรสจืดยี่ห้ออะไรก็ได้ ซึ่งปริมาณที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับจะใช้นมรสจืด 1 ช้อนต่อน้ำเปล่า 1 ลิตร สาเหตุที่เราใช้เป็นนมรสจืด เพราะว่านมเนี่ยจะมีธาตุอาหารที่ครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองวิตามินและเกลือแร่ต่างๆ ซึ่งพืชสามารถที่จะนำไปใช้ได้เร็ว จึงเหมาะสมสำหรับการนำไปใช้กระตุ้นกะเพราให้สามารถแตกใบได้ดี แล้วก็ยอดใหญ่ด้วย ต่อไปเราก็จะนำไปราดรดบริเวณโคนต้นนะครับหรือบริเวณในกระถาง ซึ่งปริมาณ 1 ลิตรที่เราผสมแล้วในวันนี้นะครับเราจะใช้กับกะเพรา2กระถาง สำหรับวิธีการราดรดให้เราลดบริเวณโคนต้นของกะเพราได้เลย พยายามราดรดให้โดนทุกส่วนของดินที่อยู่ในกระถางนะครับ สำหรับวิธีการดูแลรักษาหลังจากที่เราทำสูตรนี้ไปแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องให้ปุ๋ยเพิ่มเพียงแค่เราทำต่อเนื่องกันสัปดาห์ละ2ครั้งต่อเนื่องกัน2สัปดาห์ควรที่จะมีการรดน้ำทุกวันจะใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์เขาก็จะแตกยอดใหม่ที่มีใบใหญ่ขึ้นสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นานขึ้นซึ่งหลังจากที่เราทำไปแล้วนะครับถ้าเกิดกะเพรามีดอกเนื่องจากว่าเราเก็บไปประกอบอาหารหรือเก็บไปรับประทานไม่ทันสามารถที่จะทำซ้ำไปเรื่อยๆได้ยืดอายุของกะเพราให้มีอายุยืนยาวขึ้นทำได้กับกะเพราทุกสายพันธุ์นะครับนอกจากนั้นแล้วเรายังใช้ในการทำหรือการกระตุ้นให้กับโหระพาและก็แมงลักได้ด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับประโยชน์นะครับสิ่งแรกเลยก็คือจะทำให้เรามีกะเพราที่มีใบดกยอดใหญ่สามารถที่จะเก็บกินได้ตลอดปีนอกจากนั้นแล้วยังช่วยในเรื่องของการยืดอายุของต้นกะเพราให้มีอายุยืนยาวมากขึ้นก็คือเราจะตัดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้สูตรนี้บำรุงไปเรื่อยๆตัวนี้สามารถที่จะอยู่ได้เป็นปีเพราะว่ามีธาตุอาหารที่มีความจำเป็นแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เร็วนะครับใช้ในการกระตุ้นใบให้มีความดกมีลักษณะที่เป็นยอดใหญ่ยอดอวบมากขึ้นดังนั้นแล้วนะครับสูตรนี้เองจะช่วยบำรุงกะเพราได้เป็นอย่างดีเพราะว่าได้สารอาหารต่างๆจากนมนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับสำหรับท่านที่ปลูกกะเพราเอาไว้รับประทานเองสูตรนี้ถือว่าเป็นสูตรที่ช่วยประหยัดเวลาในการดูแลแล้วก็ช่วยประหยัดในเรื่องของปุ๋ยด้วยไม่จำเป็นจะต้องปลูกกะเพราบ่อยๆคือเราใช้สูตรนี้ในการบำรุงทำให้กะเพราของเราเนี่ยสามารถที่จะเก็บเอาไว้รับประทานได้ทั้งปีและสูตรนี้เองนะครับก็ถือว่าเป็นสูตรที่สามารถทำได้ง่ายไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถนำเอาสูตรนี้ไปทดลองทำดูได้สำหรับสูตรบำรุงกะเพราสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ